สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการอ่านลำดับสกิลของบอส รวมไปถึงการ setting สกิลตัวละครให้มีความสามารถในการที่จะขัดสกิลบอสหรือว่าแก้ทางบอสเหล่านั้นได้นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Razer Gold ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ อันดับแรกเลยให้เรากดไอคอนรูปดาบที่อยู่บริเวณมุมบนขวาของหน้าจอนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างสถิติการต่อสู้ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นให้เรากดดูที่ลำดับสกิลครับ โดยด้านบนเนี่ยจะเป็นลำดับการใช้สกิลของบอส ส่วนด้านล่างจะเป็นลำดับการใช้สกิลของตัวละครฝ่ายเรานั่นเอง ซึ่งนอกจากจะมีไอคอนสกิลต่างๆ ที่จะเรียงลำดับการใช้อย่างถูกต้อง และช่วงระยะเวลาที่ใช้งานให้เราดูแล้ว หากเราทำการกดที่ไอคอนสกิลเนี่ยก็จะมีคำอธิบายสกิลเหล่านั้นเอาไว้ให้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่นสกิล Ice and Fire Shield นะครับ สกิลนี้เนี่ยบอสจะทำการสร้างโล่ขึ้นมา ซึ่งตัวโล่นี้ก็จะมีความสามารถในการที่จะป้องกัน damage กายภาพ แล้วก็ damage เวท อีกทั้งหากเรายังคงดึงดันที่จะโจมตีก่อน โดยที่ไม่ทำการลบโล่นี้ออกไป ก็จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะว่าตัวโล่นี้เนี่ยมีความสามารถในการสะท้อน damage ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งสกิลก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Lord of Vermilion นั่นเอง โดยสกิลนี้นะครับบอสเนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่บริเวณด้านหน้า ซึ่งนั่นนะครับก็หมายถึงตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเรานั่นเอง ซึ่งหากทีมของเรานะครับไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต หรือว่าพลังป้องกันที่มากพอ วิธีการแก้ก็คือจำเป็นที่จะต้อง stun หรือว่าขัดจังหวะไม่ให้บอสเนี่ยใช้สกิลนี้ได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเซตสกิลเพื่อแก้ทางบอสกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่บอสเนี่ยใช้สกิลโล่ Ice and Fire Shield เราเนี่ยก็จะต้องแก้ทางด้วยการลบโล่นั้นออกไปก่อน ค่อยทำการโจมตี เราก็มาดูกันครับว่าในช่วงระยะเวลานั้นตัวละครทั้ง สี่ ตัวของเรา มีตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะใช้สกิลได้ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับจังหวะที่บอสเนี่ยสร้างโล่ได้เร็วที่สุด ซึ่งผมเนี่ยก็เห็นว่า Swordman ในทีมของผมนั้นน่าจะออกสกิลในช่วงนั้นได้เร็วที่สุด ผมก็จะเปลี่ยนให้การใช้สกิลในช่วงนั้นนะครับเป็นสกิลที่มีความสามารถในการลบโล่ของศัตรูออกได้ อย่างในภาพนี้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็น Fatal Blow ครับ ต่อมาครับในบางกรณีเนี่ยบอสจะมีความสามารถในการที่จะใช้สกิลเดิมซ้ำๆได้ในระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่งการที่เราจะเซตสกิลมาแก้ทางบอสเพียงแค่ตัวละครเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ อย่างในภาพนี้เนี่ยบอสจะสร้างโล่ค่อนข้างที่จะบ่อยเลย เราก็จะเห็นได้ว่าในจังหวะนั้นไม่มีตัวละครไหนในทีมของผมเลย ที่จะมีความสามารถในการลบโล่ออกไป แต่ตัวละครที่สามารถใช้สกิลได้ใกล้กับจังหวะที่บอสใช้โล่มากที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเป็นอโคไลท์ดังนั้นนะครับในตอนแรกเนี่ยที่ผมเซตสกิลพิวมามาก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Demon Brain ที่มีความสามารถในการลบโล่ในจังหวะนั้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยเซตสกิลได้อย่างถูกต้องแล้ว เราจะสามารถผ่านบอสตัวที่เราติดมาอย่างยาวนานเนี่ยได้หรือไม่ครับ ต่อมาครับเรามาดูสกิลที่มีความสำคัญในการแก้ทางหรือว่าขัดสกิลบอสกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวละครหลักไม่ว่าจะเล่นอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีสกิล Side Slash นะครับติดมาให้เสมอ ซึ่งสกิลนี้นะครับมีข้อดีตรงที่จะมีความสามารถในการขัดสกิลบอสได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับเวลาเจอบอสที่ออกสกิลในช่วงต้นเกมเนี่ยไวมากๆ บางคนนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยตัวแท้งตายเลย วิธีการแก้นะครับก็คือการเอาสกิล Side Slash นี่แหละครับใส่เข้าไปที่ช่องแรกในตัวละครหลักของเรา ต่อมาก็คือ Swordsman ตัวละครแนวหน้าที่ทุกทีมเนี่ยจะต้องมีไว้แท้งอยู่แล้วนะครับ โดยสำหรับสกิลแรกที่สามารถใช้แก้ทางบอสได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือ Provoke ครับ สกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการลดพลังโจมตีของบอสลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ จึงสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้กับบอสทุกตัวเลย โดยเฉพาะกับบอสที่มีพลังโจมตีสูงๆ นอกจากนี้นะครับหากใครจัดทีมที่มีตัวยืนแนวหน้ามากกว่าหนึ่งตัว อาจจะเป็น Knight Assassin หรือว่า Monk นะครับที่จะยืนประกบควบคู่กับตัวแท้งเนี่ยสกิลนี้ยิ่งมีความจำเป็นเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยหันมาโจมตีแท้งแทนที่จะไปโจมตีตัว damage ที่ยืนแนวหน้าควบคู่กับตัวแท้งส่วนอีกหนึ่งสกิลที่มีความสามารถในการแก้ทางบอสได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือ Fatal Blow ครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของบอสออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตี หรือว่าพลังป้องกัน รวมไปถึงพวกโล่ที่บอสชอบสร้างขึ้นมาเพื่อดูดซับความเสียหายในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย Fatal Blow ก็สามารถที่จะลบล้างได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ Fatal Blow เนี่ยยังช่วยลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้อีกด้วยทำให้ตัว damage ในทีมของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับบอสเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่สกิลนี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการที่จะทำให้แท้งเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ได้เจอบอสที่จะต้องลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของมันออกไปนะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องหยิบเอาสกิลนี้มาใช้งานครับ มาต่อกันที่อาชีพที่สองครับ นั่นก็คือ Mage นั่นเองสำหรับอาชีพนี้เนี่ยด้วยความที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายธาตุแล้วก็การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการแก้ทางบอสเนี่ยก็เลยอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะมีสกิล Fireball นะครับที่มีความสามารถในการ stun ศัตรูซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการขัดสกิลได้ แต่ว่าก็กะจังหวะได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร เพราะว่าการที่เราจะใช้สกิล Fireball stun ศัตรูได้นั้น เราต้อง combo ก่อนด้วยการใช้ Firebolt นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้จึงจะสามารถใช้ Fireball เนี่ย stun ศัตรูได้ครับ ต่อมาก็คือ Archer อาชีพนี้เนี่ยจะมีสกิลที่ใช้ในการแก้ทางหรือว่าขัดบอสเนี่ยเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นนะครับหากเทียบกับ Mage เริ่มต้นกันที่สกิลแรกนั่นก็คือ Phantasmic Arrow โดยสำหรับสกิลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสกิลที่ผมใช้ในการขัดบอสเนี่ยบ่อยมากๆนะครับเพราะสกิลนี้มีโอกาสในการที่จะ stun ศัตรูในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ต่อมานะครับก็คือ Arrow Repel สกิลนี้เนี่ยจะต่างจาก Phantasmic Arrow ตรงที่จะการันตีว่าศัตรูจะติด stun เลยอีกทั้งยังสามารถ stun หมู่ได้อีกด้วย ทั้งตัวบอสแล้วก็ลูกน้อง แต่ว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานนั่นก็คือต้องใช้สกิล Im ก่อน จึงจะสามารถใช้ Arrow Repel เนี่ย stun ศัตรูได้ ดังนั้นนะครับความรวดเร็วในการ stun เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ทันใจเทียบเท่ากับ Phantasmic Arrow ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่ใช้แก้ทางบอสได้ดีมากๆ นั่นก็คือ Poison Arrow โดยสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะตัดเลือด หรือว่าลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกบอสลงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเจอบอสที่มีความสามารถในการเด้งเลือดเยอะๆ อย่างฟาโรลีฟโอไมหรือว่าด็อปเปลกับออกฮีโร่แดงนะครับที่เมื่อทำการกระโดดโจมตีแล้วเลือดจะเด้งด้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาสกิลนี้ไปใช้ในการตัดเลือดได้ครับ อาชีพต่อมาอย่าง Thief นั้นส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีความสามารถในการแก้ทางหรือว่าขัดสกิลบอสเนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ เริ่มต้นกันที่สกิลแรกนั่นก็คือ Slash นะครับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะตัดเลือด หรือว่าลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกบอสลง ดังนั้นจึงสามารถที่จะเอาไปใช้งานกับบอสที่มีความสามารถในการเด้งเลือดรัวๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งหากเรานะครับใช้สกิลนี้โจมตีติด Critical ได้ ก็จะเข้าสู่สถานะชั่วร้าย ซึ่งนั่นนะครับก็สามารถที่จะเอาไป combo ร่วมกันกับ Double Attack ได้ ซึ่งสกิล Double Attack นี้นะครับหากเราทำการโจมตีในขณะที่อยู่ในสถานะชั่วร้ายเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้อีกด้วย ซึ่งนั่นนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกะจังหวะในการที่จะขัดสกิลบอสได้นั่นเองครับ สกิลต่อมาครับที่เอาไว้ใช้แก้ทางบอสได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งสกิลนั่นก็คือ Stone Fling ครับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของบอสออกไป ดังนั้นนะครับถ้าเราเจอบอสที่มี buff เพิ่มพลังโจมตี พลังป้องกัน หรือว่าเรียกโล่ออกมารับความเสียหายในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สกิลนี้ลบโล่หรือว่า buff ที่เป็นประโยชน์เหล่านั้นออกไปได้ ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่สามารถเอามา combo ใช้งานร่วมกันได้ นั่นก็คือ Sand Attack ครับโดยความน่าสนใจของสกิลนี้เนี่ยหากเราลำดับการใช้งานดีๆนะครับมันสามารถที่จะขัดการร่ายของสกิลใหญ่ๆที่บอสเนี่ยจะใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะพวกสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงอย่าง Lord of Vermilion หรือว่า Meteor Storm เป็นต้นครับ แล้วก็มาถึงอาชีพสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Acolyte นั่นเองครับโดยสำหรับอาชีพนี้เนี่ยอาจจะมีความสามารถในการขัดบอสเนี่ยไม่เยอะมาก แต่ว่ามีสกิลแก้ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่ชุดคอมโบแรกครับนั่นก็คือ Puma กับ Sanctuary ครับสำหรับเซตคอมโบนี้เนี่ยจะเหมาะเวลาเจอบอสที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง หรือว่าเน้นสร้างความเสียหายตัวละครแนวหลังนะครับก็จะทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงถ้าเจอบอสที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดียวอย่างรุนแรง และตัวแท้งเนี่ยยืนรับ damage ได้ค่อนข้างลำบาก การที่เลือกเอาลูวัชที่จับคู่กับ heal เนี่ยก็จะช่วยโฟกัสไปที่เรื่องของการฟื้นฟูแท้งเป็นหลักเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนหากเจอบอสที่มีความสามารถในการสร้างโล่ หรือว่ามี buff ที่ช่วย boost พลังโจมตี หรือว่าพลังป้องกันขึ้นมา เราสามารถที่จะหยิบเอาสกิล Demon Brain ไปลบโล่ หรือว่า buff เหล่านั้นได้ครับ เอาละครับ หากใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมีความสามารถในการแก้ทางหรือว่าขัดบอสยังไงบ้าง รวมไปถึงก็น่าจะรู้ถึงวิธีการเรียงลำดับสกิลเพื่อใช้ในการแก้ทางหรือว่าขัดสกิลบอสเนี่ยให้ตรงจังหวะนั่นเอง ซึ่งหากใครที่เข้าใจทั้งในสองส่วนนี้แล้ว ผมเชื่อว่าก็น่าจะสามารถผ่านบอสแต่ละตัวเนี่ยไปได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับหากใครที่เอา trick เหล่านี้ไปใช้งานแล้วยังไม่ผ่านอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องไปย้อนดูทรัพยากรในตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Equipment การ์ดหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่หยิบมาใช้งานร่วมกันเนี่ยก็อาจจะยังแน่นไม่มากพอ ซึ่งนั่นนะครับเราก็อาจจะต้องฟาร์มเพิ่มเติมสักหน่อยแล้วค่อยมาลองสู้กับบอสที่เราไม่ผ่านใหม่ ถึงตอนนั้นก็อาจจะผ่านได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ครับหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ